شمالي شمالي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการตักวาในช่วงของหะดีษวันละบทนะครับ ท่านอัลบุคอรีและท่านมุสลิม ได้รายงานหะดีษจากท่านอิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาความว่า กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม إذا كنتم ثلاثة فلا تتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن يحزنه ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อพวกท่าน มี อยู่ด้วยกันสามคน ดังนั้นพวกท่านอย่าพูดกระซิบกระซาบกันแค่สองคน จนกว่าพวกท่านได้อยู่ร่วมปะปนกับผู้คนทั้งหลาย เนื่องจากว่าการกระซิบกระซาบเพียงแค่สองคนนั้น จะทำให้อีกคนหนึ่งมีความโศกเศร้าเสียใจ ในหะดีษบทนี้ได้สอนแก่พวกเราว่า เมื่อพี่น้องมุสลิมอยู่ร่วมกันสามคนนั้น ห้ามให้ ทำการพูดกระซิบพูดกระซิบกระซาบกันเพียงแค่สองคน เพราะเป็นการทำลายน้ำใจ หรือสร้างความน้อยใจ หรือความเสียใจให้เกิดขึ้นแก่บุคคลที่สาม สาเหตุที่ทำให้บุคคลที่สามน้อยใจหรือเสียใจนั้น ก็เพราะว่าการพูดกระซิบกระซาบกันเพียงแค่สองคนเนี่ย ทำให้บุคคลที่สามคิดไปว่า ทั้งสองนั้นไม่ให้เกียรติแก่เขา หรือ ทั้งสองกำลังทำการตำหนิ การกระทำบางอย่างของเขาก็ได้นั่นเอง นะครับ นอกจากว่า อยู่ร่วมกันสามคนขึ้นไป อยู่ด้วยกันสี่คนห้าคนหรือมากกว่านั้น ก็ถือว่าอนุญาตให้ทำการกระซิบกระซาบกันสองคนได้นะครับ เนื่องจากว่าการอยู่ร่วมกันมากกว่าสามคนขึ้นไปนั้น ทำให้ห่างไกลจากการกล่าวหาหรือคิดในแง่ไม่ดีกับผู้อื่น ดังนั้น ศาสนาอิสลาม ได้ส่งเสริม ให้สร้างความรักความสามัคคี และสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นแก่หัวใจของพี่น้องมุสลิมด้วยกัน วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาวะอาลัม